แล้วย่า
เพราะว่ามันเร่งเร็ว
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอชิกกกอกนะคะ
อื ม
เพราะว่าใช้แก๊สเรา
ทำกับข้าวอะไรนะลุงหว่าง
ไม่ แกงหมูครับ
แกงหมูทานพาดพี่น้องทั้งเตาแก๊สทั้งเตาถ่านมานี่
แกงหมู ครับ <laughs>
เตาถ่านนี่นึ่งข้าวนึ่งข้าวแม่นบ่
เออ
เตาแก๊สในนึ่งข้าว
อืม อืม
ทำกินด้วย
โอ
ก็มันไม่ได้ดังไฟ
้
อืม
อ๋ออันนี้เท่าไหร่ลุงหว่างเอ้า
นี่ 2,000 เตือน
เนี่ยบอกแล้วเขาซื้อมาใหม่เห็นไหมเขาดามมาใหม่
สองอะไรนะ
2,000เตือน
2,000ตื่นแล้วอะไรตื่นอะไร
<laughs> เปลี่ยน
ท้วน
แล้วก็2,000ปลายๆอ่ะ2,100
2,100 บ่หรือ 2,000 เตินไม่
เออ เอ็ดก็เอ็ดดิเดี๋ยวมาตื่น
เอาเตินนี่เป็นภาษาภูไทย
คนดูไม่รู้เรื่อง ป้าที่
เออ
เป็นภาษาภูไทย
บ้านไม่รู้เรื่อง
อืม
อืม
เพราะ 2,000มันเลย
อืม
อืม
2,000เลยก็เลยว่า 2,000เติน
อืม อืม
โอ้สนใจนะ
2,000
อืม
ค่อยก็อยาก
ตื่น
ก็
ได้แบบนี้นะ
เฮ้ยเอายาสิเอาได้สามอันพุ่นแล้ว
อืม
เอาไปอะไรนักหนาสามอันอันเดียวก็พอแล้ว
เอา หมายถึงว่ามันราคามันเท่านี้อะยาสิเอามันได้สามอันพุ่นแล้ว
เออ
<laughs> อันนี้จูดแบบไหนลุงหว่างเขายังไม่รู้เลย
นะ เอาก็เปิดตรงนั้นไงย่า
เนาะ นี่ก็มันมีที่เปิดเหมือนกับ
เปิดตรงไหน
นี่นี่นี่
สาธิตให้ดูหน่อย
แม่ เหมือนป้าที่บ้านนั่นแหละป้าที่บ้านก็ใช้เตาแก๊สนี่แหละ
อืม
ของเจ้าก็มีไหม
เอออยู่ในห้องต้มน้ำกินกาแฟทุกวันย่า
โอ้ เหรอ
นี่นี่นี่ที่
ไหนๆทำยังไงให้ค่อยเดี๋ยวค่อยเบิ่งแน่
นี่ที่เปิดนี่นี่นี่ที่เปิด
เออเปิดปุ๊บแล้วก็ใช้ปืนยิงไฟแช็กยิง
เปิดก็หมุนมาแบบนี้
เออมันจะออก
นี่
โอ
ใช่ไหม
นี่ปิด้ มันแรงนะแก๊สเล็กๆนี่นะ
เออ
บ่
โอ้เราเร่ง
ปึ๊กเลยบ่
เราเร่งค่อยๆก็เพิ่ม
วันหลังเราหมดเราก็ให้ลุงหว่างไปเติมได้ลุงหว่างอย่าไปเปลี่ยนถังนะถ้าเปลี่ยนถังปุ๊บก็เอาถังขี้เหร่มาให้เลย
ไป ไปเปลี่ยนไปเติมที่ไหนไม่รู้
อัน ถ้าเปลี่ยนบ้านแวงบ้านแวง
ไปเติมที่ปั๊มบ้านแวงที่ลุงหว่างไปเติมมาแหละ
อืมอันนี้ลุงหว่าง
ไม่ไม่เคยไปเติมนะ
แล้วเราที่ปั๊มที่ว่าแก๊สถังใหญ่อะเอาเติมที่ไหน
อ๋อไปเปลี่ยนที่นี่ ที่ของแม่คำใสนะ ไปเปลี่ยนแก๊สเอา
อืม อ๋อใช้เปลี่ยนเอาเหรอ
เปลี่ยนเอาไป
อืม
อืม
เติมเลยวันนี้นะไปเติมบ้านแวงเลยดอน
บอก
ดอนบ้านเขาขายบัวน่ะนะ
ไม่รู้จัก
นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
เนี่ยอ
ไปบ่
ไปโลดทุกค่อยเคยไป
ย่างเงี้ย
บ่
มันอยู่ติดทางเลย
ติดถนนเลยบ้านดอนเขาขายบัวนั่นแหละ
บ้านแวง ขายบัวว่ะ
เออดอนขายเขาขายมะบัวนะ
ไปทางพี่บ่
ก่อน
แมนมีพี่บ้านนอนนี่ละ
ก่อน มานอนก่อนมันจะ
โอ้ไปทางนี้มัน
ถึงบ้าน ก่อนจะถึงบ้าน
เออ บ้านโบน่ะนะก็ตัวบ้านโบน่ะละบ้านเขาขายดอกโบนะ
ที่เขาขายบัวเยอะๆข้างทางอะ
เขาขายโบอยู่หันละเติมอยู่หันละ
บ่ ลูกบัวบ่
เม็ดบัว
เม็ดโมน่ะนะเขาขายเม็ดโมขายมัสลีนะอยู่หิม
ฝักบัว
อืม
ท้ายขายปิ้งไก่นะบ้านอันนั้นละ
ก่อนที่จะเข้าวานอนนะก่อนที่จะมา เราบ้านเราเนี่ย มันมีปั๊มเติมแก๊สอยู่ข้างทาง
บ่
เจ้าอย่าไปเปลี่ยนนะเสียดายถังเจ้ามันใหม่
อืม อืมใหม่แล้วซื้อของใหม่แล้ว
ใช่
เออของใหม่เลย
เราเปลี่ยนเอาเรื่อยๆเราก็จะได้ใหม่
จะไปซื้อสิเลยนี่
เออ ซื้อเนี่ยบ้านหมวง
เอ
โอ้ค่อยสนใจนะนี่เอามาไว้ที่บ้าน
อย่าเอามาเลย วันไหนไม่มีถ่านเราก็เอาแก๊ส
เนาะ เนาะ
วันไหนเราอยากปิ้งย่างเราก่อถ่าน
อืม แล้ว
อืม
แต่ว่ามันเร็วนะนึ่งข้าวทำแกงก็ทันนะ
ข้าวเดียวบ่
อันนี้มัน
อันนี้กว่ามันจะ
โอ
พุได้กว่ามันจะติดได้กว่ามันจะก่อ
เออ้
ฝน
เออ
ได้ใช่ไหม
ถ้าฝนตกก็เปียกหมดแล้วนี่
อัน แก๊สนี่นะมันเร่งได้นะ
อืม
อืม
อันนั้นมันเร่งไม่ได้
ใส่ถ่านกว่าจะเร่งได้ไหม
เออ
<laughs>
อืมใช่มาดูนะคะแกงหมูลุงหว่าง
อืมแกงหมูเอาเข้าไปไว้แล้ว
เออเข้าไปไว้แล้ว
เอาเข้าไปไว้แล้วเหลือแต่หม้อ โอ้ เหลือแต่หม้อ
เออเออ
เข้าไปไว้แล้ว
อันนี้ก็จะเอิงค่ะพี่น้องจะเอิง
ลุงหว่างอยากให้ทำให้มั่งเลยแบบเนี้ย
ตามแจ้วเสื้อเยอะบ่จะเอิงนี่
นะ
เนี่ยขาแบบเนี้ย
อะไร
เนี่ย
หืม
ทำวางไว้หลังบ้าน
แต่
เออ
แต
อยากได้ด้วยเนี้ยแบบเนี้ยนี่เนี่ย
่โอ้ข้าวลุงหว่างสวยแล้ว
อืม
ลุงหว่างเนี่ยแบบเนี่ยอยากได้แบบนี้แน่นตึกเลยย่า
ข้าวลุงหว่างนี่สวยแล้วพี่น้อง
เออ ข้าวสวยแล้วนะข้าวใหม่แล้ว
อืม ข้าวใหม่แล้วไม่ได้กินข้าวเหลืองแล้วเนาะ
ข้าวเหลืองยังอยู่เดี๋ยวถ้าได้กลับไปจะเอามาอีกอยู่ มันแซ่บอยู่เลย
จะกินข้าวเหลืองต่ออีกบ่
มัน ครับข้าวเหลืองก็กิน <laughs> ครับข้าวมันก็จะเสียดายมันเนาะ
น่ะ
อืม
เหลือกี่กระสอบข้าวเหลืองเจ้านะ
โอ้เหลือเยอะอยู่
ป้าบาทนี่เจ้าคือบ่
เหลือเป็นซาว
แบ่งให้เขาไปกินให้มันหมดซะ
โอ้เขา น้องชายเอาไปเกลือไก่พุ่นแล้ว
บ่
เออ
เอาไปเกลือไก่หมด
ค่อย ค่อยว่าอย่าเอาไปเกลือเด้อไก่เอาไว้เกลือคนหน่อยนะ
เออให้ป้าต้อมนั่น
เมื่อเวลาคนไม่มี อืม
ให้ป้าต้อมนะป้าต้อมมีอะไรก็เอามาให้น้องให้น้องนะน้องให้เราให้เราเนี่ย
ไปย่าไปดูเห็ดฟางย่าหน่อย
ไปดูเห็ดฟางบ่
นะไป
ไปไป
มันออกอีกแล้วบอกเห็ดฟาง
อ้าว
สายยาง
ฉายาฉายา
สายยางอยู่ตรงนี้
นะคะ
อันนี้เป็นผักที่เราหว่านใหม่เราต้องรดน้ำหน่อยๆเยอะๆหน่อย
เราจะไม่อยู่นิ่งนะคะทีเราจะปลูกผักไปเรื่อยๆ
อันนี้เป็นแปลงที่สี่แล้วที่สี่ที่ห้า
เออ แอนบอกว่า ผักของย่า จะได้ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งเหรอ
แอนพูดเมื่อวานนี้
<laughs>
<laughs> แต่ผักของ
อาใครอีก
ดาด้า กับป้าที่บ้านจะได้ที่สอง
ที่สอง อ๋อ
แต่ป้าที่บ้านไม่ได้ปลูกผักนะคะ
ปลูกกระเทียม
เป็นของดาด้าหมดเลย
ของดาด้า
ป้าที่บ้านมีแต่ต้นหอม
ของดาด้าก็สวยอยู่นะหน่อยน้องมองไปก็เขียวปีเลยเขียวสจีเลย สวยอยู่นะ
ดาด้าเขา มองไปมันเริ่มเขียวแล้วเห็นไหม
เออเริ่มสวยแล้ว ตอนนี้นะคะพระอาทิตย์ก็ส่องแสงแล้วนะคะ
นี่นะคะสิ
FC
นี่นะคะ
เราปลูกไม่อันนี้นะคะเราไม่แข่งไม่อะไรกันนะคะแต่เรา
ปลูกว่า
อยากให้
ทำยังไงเราจะได้ทาน
เราใส่ใจ ใช่เราจะได้แบบ มีกำลังใจนะบอกว่าเออเจ้าดูแลดีเนาะแบบนี้ให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจกันและกันนะคะดูแลสวนผัก ได้ดีมากนะคะบางท่านก็ปลูกแล้วทิ้งไว้ก็ไม่ได้นะคะ
นี่นะคะดูสวนผักข ลังได้
ก็จะไม่เข้าอันนี้ก็คือ
โอ้ยย่าอย่าฉีดแรงขนาดนั้นอย่าแตงนะใบมันช้ำ
แตงนะคะแตงค่อยเนี่ยคือจะออกแล้ว ฮะ
อย่าฉีดแรงเอาที่มันเป็นฝอยๆเออนั่นแหละนั่นแหละ
ฝอยๆเลยแบบนี้บอก ทำแบบนี้เนาะ
อืม
นะคะเพราะเหมือนฝนตกเอาเนาะ
ใช่ ถ้าไปฉีดแบบนั้นมัน
เออนั่นแหละ มันว่าจะไปเอาอันนั้นมาอยู่ ถ้าแบบนี้ได้อยู่
อย่า
ฮะ
พยายามอย่าไปทางนั้น
เพราะมันเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ เอา
เออ
ตายแล้ว
ก็ไม่เป็นไรหรอกเขามันมองไม่ได้หรอกมันมองไกล
ก็ลืมเลย
มันก็ปิดอยู่แต่หนูจะ ไหนลองดูเห็ดหน่อย
เจ็ดหน่อยหกตรงนั้นฝั่งนั้นก็จะออกแล้ว อันนี้หดเราหดให้มันเปียกเฉยๆ
มันเน่า
ดูซิมันออกไหม หดน้ำให้มันเปียกแล้วก็ให้มันอันนี้ลงไปในตรงนี้
อยู่ไหนย่าอะไรนะมันแรงนะย่ารถแรงเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยผักมันจะเป็นแบบนั้นเลยย่ารถแรง
เอาผักลงไปกินไหมวันนี้
ยังไม่ได้ป่นอะไรเลย
ลงไปเอาผัก
โอ้นี่เหรอย่า
เออนั่นแหละ
ไอ้หนูเนี่ยกำลังงามเลย เนี่ยหอมกำลัง หอมเอาไปป่นเนี่ย
เออแต่ถอดมากินเลยนะ ได้เลย
อืม
สวยนี่ก็สวยมาก
นี่กำลังแยกเลยนะแดดมันแรงมากไม่แยกเลย
ฮะ
ต้องทำร่มให้มันกำลังแยก
อะไรนะ
มันกำลังแยก
อืม เราลดให้มันให้อันนี้มันเน่าก่อนมันอันนี้ ให้ฟางมันเน่านะ พอแล้ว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 
นี่นะคะคือ งาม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 
น้ำล้น
งามแต่ และนี่ก็ทำค้าง
ทำค่อยว่าเราเอ็ดค้างมันแล้ว
มันจะพอแตงเรื่อยไหม
มันจะพอแต่งเลยมันค่อยก็ว่าอยู่ เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะกำลังทานเลย น่าทาน
สวัสดีค่ะ